สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ทุกคนอยู่กับรายการ History of Ice and Fire ในตอนที่ 14 ครับ สำหรับ History of Ice and Fire ตอนนี้ผมจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับเจ้าชายสายเลือดมังกร ผู้หยิ่งผยอง โหดเหี้ยม และหลงใหลในสายเลือดของตนเอง จากความรุ่งโรจน์แห่งสายเลือด Targaryen สู่ความบ้าคลั่งที่นำไปสู่จุดจบอันน่าสะพรึงกลัว เขาเชื่อว่าตัวเองเกิดมาเพื่อยิ่งใหญ่ แต่สุดท้ายกลับถูกเผาผลาญด้วยไฟของตนเอง นี่คือเรื่องราวของเจ้าชาย Aerion Targaryen มังกรที่มอดไหม้ไปกับความทะนงตน ข้อมูลทั้งหมดในคลิปนี้ผมอ้างอิงจากหนังสือ A Knight of the Seven Kingdoms หนังสือ The World of Ice and Fire และเว็บไซต์ A Wiki of Ice and Fire เรียบเรียงโดยผมเอง เช่นเคยครับ หากข้อมูลในคลิปนี้มีส่วนที่ผิดพลาดประการใด ผมก็ต้องขออภัยทุกคนไว้ณโอกาสนี้ด้วยนะครับ ก่อนจะไปดูกันผมฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ กดติดตามช่อง YouTube เพจ Facebook และก็ช่อง TikTok ของผมไว้ด้วยนะครับทุกคน โอเคครับ ขายของกันเสร็จแล้วเราก็ไปเริ่มกันเลยครับ บทที่ 1 ใครคือเจ้าชาย Aerion เจ้าชาย Aerion Targaryen หรือที่รู้จักกันในชื่อ Aerion เพลิงผลาญ เขาเป็นบุตรชายคนรองของเจ้าชายเมคา Targaryen กับท่านหญิงไดอาน่าเดน เจ้าชาย Aerion มีพี่ชายหนึ่งคน คือเจ้าชายเดรอน Targaryen และมีน้องชายสองคน คือเจ้าชายเอมอน Targaryen และเจ้าชายเอกอน Targaryen รวมถึงเขายังมีน้องสาวอีกสองคน นั่นก็คือเจ้าหญิงไดเอล่า Targaryen และเจ้าหญิงเร Targaryen บทที่ 2 ประวัติและบุคลิกของเจ้าชาย Aerion Targaryen เจ้าชาย Aerion เกิดในช่วงปีที่ 191 ถึง 194 หลังการพิชิต ในช่วงวัยเด็กเขาแสดงพฤติกรรมหลายอย่างที่แสดงถึงความโหดร้ายของตัวเขาเอง มีครั้งหนึ่งที่เจ้าชาย Aerion โยนแมวของเจ้าชายเอกอนลงไปในบ่อน้ำจนแมวตัวนั้นตาย แต่กลับปฏิเสธว่าตัวเขาไม่ได้ทำ และอีกครั้งเจ้าชาย Aerion เคยเข้าไปหาเอกอนในห้องนอนตอนกลางดึก พร้อมกับใช้มีดจ่อที่อวัยวะเพศของเอกอน และพูดติดตลกว่าจะตัดมันออกเพื่อให้เอกอนกลายเป็นน้องสาวที่เขาจะสามารถแต่งงานด้วยได้ ในวัยหนุ่มเจ้าชาย Aerion มีรูปร่างผอมบางและความสูงปานกลาง เขามีผมสีเงินทองหยักโศก ดวงตาสีม่วงเข้ม และผิวขาวไร้ตำหนิ ด้วยหน้าผากกว้าง โหนกแก้มคมชัด และจมูกตรง ทำให้เจ้าชาย Aerion ดูสง่างามและหยิ่งยโส เขามักสวมเสื้อผ้าที่มีสีสันสดใสราวกับเปลวไฟ โดยสีที่เขาชอบใส่คือสีแดง สีเหลือง และสีทอง พร้อมด้วยเสื้อคลุมสีดำที่มีขอบสีแดงสด หนึ่งในเสื้อคลุมของเขาเป็นผ้ากำมะหยี่สีแดง มีแขนเสื้อยาว ตกแต่งปลายแขนเสื้อด้วยสีแดงเพลิง ส่วนในการประลองยุทธเจ้าชาย Aerion มักสวมเสื้อคลุมที่ทอเป็นลวดลายควันและเปลวไฟ หมวกเหล็กสีดำของเขามียอดประดับเป็นเปลวไฟสีแดง หอกของเขามีปลายสีทองและทาสีเป็นลายริ้วสีแดงส้มและเหลือง แม้แต่ม้าของเขายังถูกตกแต่งด้วยผ้าสีส้มและแดงแบบฉีกเป็นริ้วเพื่อให้ดูคล้ายเปลวไฟมากที่สุด เจ้าชาย Aerion เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนของความวิกลจริตที่สามารถเกิดขึ้นในสายเลือดของตระกูล Targaryen เขาโหดร้ายและหยิ่งผยอง เชื่อว่าตัวเองเป็นมังกรในร่างของมนุษย์ และว่ากันว่าเขามีความสนใจในเรื่องของศาสตร์มืดเป็นอย่างมาก เจ้าชาย Aerion เป็นที่เกลียดชังของพี่น้องของเขาหลายคน โดยเฉพาะเจ้าชายเอกอน Targaryen ซึ่งมองว่าเจ้าชาย Aerion เป็นยอดนักโกหกและทำจนติดเป็นนิสัย ส่วนเจ้าชายเดรอน Targaryen พี่ชายของเขาก็เคยบรรยายเจ้าชาย Aerion ไว้ว่าเป็นปีศาจโดยแท้จริง บทที่ 3 งานประลองที่แอชฟอร์ด ในปีที่ 209 หลังการพิชิต เจ้าชาย Aerion เดินทางไปยังแอชฟอร์ดเพื่อเข้าร่วมงานเฉลิมฉลองวันตั้งชื่อลูกสาววัย 13 ปีของลอร์ดแอชฟอร์ด และเขาเข้าร่วมการประลองที่จัดขึ้น เจ้าชาย Aerion เข้าร่วมงานประลองครั้งนี้ในฐานะผู้ท้าชิงของอัศวินตัวแทนทั้ง 5 คนที่ลอร์ดแอชฟอร์ดแต่งตั้งขึ้น โดยอัศวินทั้ง 5 คนนั้นได้แก่เซอร์แอนดรูว์แอชฟอร์ด เซอร์โรเบิร์ตแอชฟอร์ด ลอร์ดรีโอไทเรล เซอร์ฮัมฟรีย์ฮาร์ดิง และเจ้าชายวาลา Targaryen ในวันแรกของการประลอง เจ้าชาย Aerion เหมือนจะเลือกเจ้าชายวาลา ซึ่งเป็นลูกพี่ลูกน้องของเขาเป็นคู่ประลอง ผู้ชมหลายคนต่างคิดเช่นนั้น แต่เจ้าชาย Aerion ก็สร้างความประหลาดใจให้กับทุกคนด้วยการเลือกเซอร์ฮัมฟรีย์ฮาร์ดิงเป็นคู่ประลองในรอบแรก ในการประลองครั้งนี้เองที่เจ้าชาย Aerion ทำให้ตนเองต้องอับอาย แทนที่เขาจะต่อสู้อย่างตรงไปตรงมา ด้วยการแทงทวนไปที่โล่ของเซอร์ฮัมฟรีย์เจ้าชาย Aerion กลับใช้ทวนของเขาแทงเข้าที่ม้าของเซอร์ฮัมฟรีย์แทน จนมันล้มลงทับเซอร์ฮัมฟรีย์ม้าของเซอร์ฮัมฟรีย์ตายอย่างทรมาน ส่วนเซอร์ฮัมฟรีย์เองก็ได้รับบาดเจ็บที่ขา แม้ว่าการกระทำของเจ้าชาย Aerion จะถูกกล่าวว่าเป็นอุบัติเหตุ แต่เอกที่ดูการประลองอยู่มั่นใจว่าเจ้าชาย Aerion จงใจทำแบบนั้น ส่วนเซอร์ดันแคนก็ไม่อยากเชื่อว่าในฐานะอัศวินและเจ้าชายผู้สูงศักดิ์ของราชวงศ์ Targaryen เจ้าชาย Aerion จะทำสิ่งที่ไร้เกียรติเช่นนั้น ลอร์ดแอชฟอร์ดในฐานะผู้จัดการประลองชดเชยความเสียหายของเซอร์ฮัมฟรีย์ด้วยการมอบม้าของเจ้าชาย Aerion ให้กับเซอร์ฮัมฟรีย์ซึ่งทำให้เจ้าชาย Aerion โกรธมาก ในค่ำคืนของงานประลองมีงานรื่นเริงจัดขึ้นทั่วทั้งทุ่งแอชฟอร์ด หนึ่งในนั้นคือการแสดงหุ่นเชิด ในเรื่องที่ทำการแสดงมีฉากอัศวินสังหารมังกร ฉากนี้เองทำให้เจ้าชาย Aerion ที่ชมการแสดงอยู่ไม่พอใจ เพราะเขาเชื่อว่าตัวเองคือมังกร เจ้าชาย Aerion จึงสั่งให้ทหารของเขาทำลายโรงหุ่นเชิดและหุ่นทั้งหมด อีกทั้งเจ้าชาย Aerion ก็ลงมือทำร้ายสาวนักเชิดหุ่นที่ชื่อว่าแทนเซลด้วยการหักนิ้วของเธอเพื่อให้เธอไม่สามารถแสดงหุ่นเชิดได้อีก เอกที่เห็นเหตุการณ์นี้รีบไปเรียกให้เซอร์ดันแคนมาช่วยแทนเซล และเมื่อเซอร์ดันแคนมาถึงสถานที่เกิดเหตุ เขาก็รีบพุ่งเข้าไปปกป้องสาวนักเชิดหุ่นอย่างไม่คิดชีวิต เซอร์ดันแคนชกหน้าและเตะท้องของเจ้าชายจนเจ้าชาย Aerion ล้มลง อย่างไรก็ตามทหารของเจ้าชาย Aerion จับตัวเซอร์ดันแคนไว้ และเจ้าชาย Aerion ก็สั่งให้ทหารของเขาทุบฟันของเซอร์ดันแคนด้วยค้อนและผ่าท้องของเขาเพื่อเป็นการลงโทษ ในขณะนั้นเองเอกจึงเผยตัวตนที่แท้จริงของเขาออกมาว่าเขาคือเจ้าชายเอกอน Targaryen เพื่อช่วยปกป้องเซอร์ดันแคน ถึงกระนั้นเองเซอร์ดันแคนก็ถูกจับกุมในข้อหาทำร้ายเจ้าชาย ส่วนเจ้าชาย Aerion ถึงกับฟันหักเลือดกลบปากและใบหน้าก็เต็มไปด้วยรอยช้ำ เจ้าชายเบเลอร์ Targaryen รัชทายาทของบัลลังก์เหล็กในฐานะหัตถราชา และเป็นผู้มีอำนาจในการจัดการปัญหานี้ได้เรียกให้เซอร์ดันแคนเข้าพบ เจ้าชายเบเลอร์ได้อธิบายสถานการณ์ที่เป็นอยู่ให้เซอร์ดันแคนฟัง ว่าหลานชายของเขาเจ้าชาย Aerion ได้บอกกับเจ้าชายเมค่าผู้เป็นพ่อว่าการแสดงเชิดหุ่นเป็นการยุยงให้เกิดกบฏล้มล้างตระกูล Targaryen นอกจากนี้เจ้าชายเดรอน Targaryen ก็ยังบอกความเท็จว่าเจ้าชายเอกอน Targaryen หรือเอกถูกอัศวินพเนจรลักพาตัวไป ซึ่งอัศวินพเนจรคนนั้นก็คือเซอร์ดันแคน ด้วยข้อกล่าวหาทั้งหมดเจ้าชาย Aerion จึงเรียกร้องให้ประหารชีวิตเซอร์ดันแคนเพื่อเป็นการรับโทษ แม้ว่าเจ้าชายเบเลอร์จะไม่เห็นด้วยกับสิ่งที่เจ้าชาย Aerion เรียกร้อง เพราะมันเป็นเพียงข้อกล่าวหาที่ยังไม่ได้รับการพิสูจน์ว่าจริงหรือไม่ แต่เจ้าชายเบเลอร์ก็ไม่อาจจะปฏิเสธได้ว่าเซอร์ดันแคนทำร้ายเชื้อพระวงศ์จริงๆ ด้วยความผิดดังกล่าวของเซอร์ดันแคนก็เพียงพอให้เซอร์ดันแคนต้องรับการไต่สวน ตัดสินคดีความและรับการลงทัณฑ์ครั้งล่าสุดที่มีคนทำร้ายเชื้อพระวงศ์และถูกตัดสินว่ามีความผิดจริง เขาถูกพิพากษาให้ต้องเสียมือข้างที่ลงมือไป ถึงแม้หนทางรอดจะดูสิ้นหวัง แต่ก็ยังพอมีทางออกอยู่บ้าง เจ้าชายเบเลอร์แนะนำให้เซอร์ดันแคนใช้สิทธิ์ของอัศวิน โดยอัศวินทุกคนเมื่อถูกกล่าวหาว่าเป็นอาชญากร อัศวินคนนั้นมีสิทธิ์ที่จะเรียกร้องการไต่สวนด้วยการต่อสู้ได้ และเมื่อเซอร์ดันแคนเห็นด้วยกับวิธีของเจ้าชายเบเลอร์ และขอให้มีการพิจารณาคดีด้วยการต่อสู้ เจ้าชาย Aerion ก็ตอบรับและขอให้ใช้การพิจารณาคดีทั้ง 7 กล่าวคือทั้งฝ่ายโจทก์และฝ่ายจำเลย จะมีอัศวินที่ร่วมต่อสู้ฝั่งละ 7 คน ซึ่งข้อเสนอนี้เจ้าชายเบเลอร์ก็ไม่อาจปฏิเสธได้ ดังนั้นการพิจารณาคดีทั้ง 7 จึงได้เริ่มต้นขึ้น บทที่ 4 การพิจารณาคดีทั้ง 7 ในการพิจารณาคดีทั้ง 7 อัศวินฝ่ายโจทก์ประกอบไปด้วยเจ้าชาย Aerion Targaryen และเจ้าชายเดรอน Targaryen ผู้กล่าวหา ต่อมาคือเจ้าชายเมค่า Targaryen ที่เข้าร่วมการพิจารณาคดีครั้งนี้เพราะต้องการกอบกู้เกียรติยศให้กับลูกชาย อีกคนคือเซอร์สเตฟอนฟอสโซเวย์ที่เปลี่ยนมาอยู่ฝั่งโจทก์ในนาทีสุดท้ายเพื่อแลกกับตำแหน่งลอร์ดฟอสโซเวย์และสุดท้ายอัศวินหน่วยราชองครักษ์ทั้ง 3 คนคือเซอร์โรแลนด์เครกฮอลเซอร์ดอนเนลแห่งดัสแคนเดลและเซอร์วิลเลมไวซึ่งได้รับคำสั่งโดยตรงจากเจ้าชายเมค่าให้เข้าร่วมการพิจารณาคดีในครั้งนี้ ส่วนอัศวินฝ่ายจำเลยประกอบไปด้วยเซอร์ฮัมฟรีย์ฮาร์ดิงและเซอร์ฮัมฟรีย์บิสบิรีสองพี่น้องที่เกี่ยวดองกันผ่านการแต่งงานซึ่งต้องการแก้แค้นเจ้าชาย Aerion โดยทั้งสองคนเลมันฟอสโซเวย์เป็นคนเชื้อเชิญมา ต่อมาคือเซอร์ไลโอเนลบาราเทียนและเซอร์โรบินไลสลิงอัศวินทั้งคู่เข้าร่วมการพิจารณาคดีเพราะกระหายความรุ่งโรจน์เนื่องจากการพิจารณาคดีทั้ง 7 ครั้งนี้เป็นครั้งแรกในรอบศตวรรษโดยทั้งสองคนถูกเอกหรือเจ้าชายเอกอน Targaryen โน้มน้าวให้เข้าร่วมฝ่ายจำเลย อีกคนคือเซอร์เลมันฟอสโซเวย์ผู้เพิ่งได้รับการแต่งตั้งเป็นอัศวินตัวเขาเข้าร่วมการพิจารณาคดีเนื่องจากต้องรับหน้าที่แทนญาติผู้สับปรับของเขาและคนสุดท้ายเจ้าชายเบเลอร์ Targaryen ที่ประกาศจะสู้ให้ฝ่ายจำเลยเนื่องจากชื่นชมในความเป็นอัศวินที่แท้จริงของเซอร์ดันแคน เมื่อการพิจารณาคดีเริ่มต้นขึ้นทั้งเจ้าชาย Aerion และเซอร์ดันแคนควบม้าพุ่งเข้าหากันด้วยความเร็วเจ้าชาย Aerion อยู่ทางด้านซ้ายมือของเซอร์ดันแคนทั้งคู่ปรับระดับทวนลงเตรียมโจมตีเป้าหมายเพียงชั่วอึดใจเดียวทวนของทั้งสองฝ่ายก็ปะทะกับโล่และเกราะของกันและกันเสียงดังกึกก้องไปทั่วลานพิจารณาคดีขณะที่ม้าของทั้งคู่ชนเข้ากันอย่างเต็มแรงม้าของเซอร์ดันแคนเกิดลื่นถลาในดินโคลนทำให้ทวนประลองหลุดจากมือเซอร์ดันแคนพบว่าตัวเขาได้รับบาดเจ็บซากไม้ปลายเหล็กแหลมปักอยู่ที่ชายโครงของเขาเซอร์ดันแคนดึงเหล็กแหลมนั้นออกพร้อมทั้งพยายามควบคุมสติอย่างเต็มที่พลางก็ชักดาบยาวออกมาแล้วพยายามมองหาเจ้าชาย Aerion เสียงฝีเท้าของม้าดังขึ้นจากด้านหลังม้าของเจ้าชาย Aerion กำลังพุ่งเข้ามาและชนม้าของเซอร์ดันแคนอย่างจังทำให้เซอร์ดันแคนกระเด็นตกจากหลังม้าเมื่อเห็นอีกฝ่ายเพลี่ยงพล้ำเจ้าชาย Aerion ไม่รีรอให้เซอร์ดันแคนตั้งหลักได้เจ้าชาย Aerion เหวี่ยงลูกตุ้มหนามของเขากระแทกเข้าที่หมวกเกราะของเซอร์ดันแคนทำให้เซอร์ดันแคนเริ่มมองเห็นไม่ชัดความเจ็บปวดแผ่ซ่านไปทั่วทั้งร่างกายใบหน้าปวดร้าวดวงตาหนึ่งข้างมีเลือดออกเซอร์ดันแคนนอนแผ่หงายที่พื้นพร้อมกับความเจ็บปวดแสนสาหัสทั่วทั้งร่างกายเจ้าชาย Aerion ไม่ปล่อยให้โอกาสนี้หลุดมือเจ้าชายลงจากหลังม้าเดินเข้าหาเซอร์ดันแคนพร้อมกับใช้วาจาข่มขู่ดูถูกถากถางในมือของเจ้าชายก็เหวี่ยงลูกตุ้มหนามพร้อมจู่โจมอีกครั้ง ในช่วงเวลาความเป็นความตายไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไร เพราะทวยเทพหรือเพราะสิ่งใดทำให้เซอร์ดันแคนที่จวนเจียนจะหมดสติสามารถกลิ้งหลบลูกตุ้มหนามนั้นไปได้ และใช้แรงเฮือกสุดท้ายที่มีพุ่งเข้าไปล็อกขาของเจ้าชาย Aerion ทำให้เจ้าชาย Aerion ล้มลงกับพื้น ถึงแม้ว่าเจ้าชาย Aerion จะเป็นคนที่แข็งแรง แต่เซอร์ดันแคนนั้นแข็งแรงกว่า และตัวใหญ่กว่า เขาคล่อมอยู่บนตัวเจ้าชาย Aerion แล้วกระชากโล่มังกรสามหัวออกจากมือของเจ้าชาย จากนั้นใช้โล่ฟาดใส่หมวกเกราะของเจ้าชายอย่างไม่ยั้ง ในที่สุดเจ้าชาย Aerion ก็ยอมปล่อยมือจากลูกตุ้มหนามอันไร้ประโยชน์ของเขา และเอื้อมมือไปคว้ามีดชักมันออกจากฝัก หมายจะแทงเซอร์ดันแคน แต่พอถูกเซอร์ดันแคนเอาโล่ฟาดที่มือ มีดเล่มนั้นก็กระเด็นหายไปในโคลน หลังจากถูกโจมตีอย่างหนักจากเซอร์ดันแคน เจ้าชาย Aerion ก็ยอมจำนน เจ้าชายเอ่ยคำว่าขอยอมแพ้ออกมาอย่างแผ่วเบา เซอร์ดันแคนที่เห็นว่าตนเองเป็นฝ่ายชนะแล้ว ก็ค่อยๆลดการป้องกันลง ในขณะนั้นเองเจ้าชาย Aerion ก็พยายามพุ่งไปหยิบลูกตุ้มหนามอีกครั้ง เซอร์ดันแคนที่เห็นดังนั้นจึงถีบเจ้าชายล้มลง และลากเขาข้ามสนามประลองไปอย่างหน้าที่นั่งของลอร์ดแอชฟอร์ด จับร่างของเจ้าชายยืนขึ้นเขย่าจนโคลนที่เปื้อนอยู่หลุดออก และบังคับให้เจ้าชาย Aerion ถอนคำกล่าวหาทั้งหมด ซึ่งในครั้งนี้เจ้าชาย Aerion ก็เอ่ยปากยอมแพ้แต่โดยดี ดังนั้นการพิจารณาคดีทั้ง 7 จึงยุติลง โดยเจ้าชาย Aerion เป็นฝ่ายที่ต้องปราชัย หลังจากเหตุการณ์ที่แอชฟอร์ด เจ้าชายเมฆาส่งตัวเจ้าชาย Aerion ไปอยู่ที่นครอิสระลีดในเอสซอสเพราะหวังว่าสภาพแวดล้อมที่ยากลำบากในนครอิสระจะช่วยดัดนิสัยให้เจ้าชาย Aerion กลายเป็นคนที่ดีขึ้น บทที่ 5 ช่วงชีวิตในนครอิสระและการกลับมายังเวสเทอรอส เจ้าชาย Aerion ใช้ชีวิตอยู่ที่ลีดเป็นเวลาหลายปี ระหว่างนั้นมีข่าวว่าเขาอาจมีบุตรนอกสมรสบางคนที่เกิดในลีดและลูกหลานของเขายังมีชีวิตอยู่ในเมืองนั้นจนถึงปัจจุบัน นอกจากนี้เขายังเคยเข้าร่วมกับกองกำลังทหารรับจ้าง Second Son หรือบุตรคนรองชั่วระยะเวลาหนึ่งในระหว่างที่ถูกเนรเทศ เจ้าชาย Aerion กลับมายังเวสเทอรอสในบางช่วงเวลา และเข้าร่วมรบในกบฏแบล็กไฟร์ครั้งที่ 3 ในปีที่ 219 หลังการพิชิต ซึ่งเขาก็ได้สร้างวีรกรรมที่น่าจดจำในสงครามปราบกบฏครั้งนั้น หลังจากนั้นเอกอร์ริเวอร์หรือบิทเทอร์สติลก็ถูกจับกุม เจ้าชาย Aerion และหัตถ์ของราชา ลอร์ดบลัดเลเวนได้เรียกร้องให้พระราชาเอริสที่ 1 ประหารชีวิตเอกอร์ริเวอร์ แต่พระราชาเอริสที่ 1 ตัดสินใจส่งตัวเอกอร์ริเวอร์ไปยังผากำแพง เพื่อเข้าร่วมกับไนท์วอทแทนการประหารชีวิต ซึ่งในขณะถูกนำตัวไปยังผากำแพงบิทเทอร์สติลก็สามารถหลบหนีไปยังเอสซอสได้สำเร็จ เจ้าชาย Aerion แต่งงานกับลูกพี่ลูกน้องของเขาเดโนรา Targaryen ทั้งคู่มีบุตรชายหนึ่งคนที่เกิดในปีที่ 532 หลังการพิชิต ซึ่งเจ้าชาย Aerion ตั้งชื่อให้ว่าเมกอร์ Targaryen ในปีเดียวกันกับการเกิดของบุตรชาย เจ้าชาย Aerion ก็เสียชีวิตอย่างน่าสยดสยองหลังจากที่เขาดื่มไวน์ไฟลงไป เพราะเชื่อว่ามันจะเปลี่ยนเขาให้กลายเป็นมังกรได้1 ปีหลังจากการเสียชีวิตของเจ้าชาย Aerion พระราชาเมค่าก็เสียชีวิต การประชุมสภาใหญ่ถูกจัดขึ้นที่ King's Landing โดยลอร์ดบลัดเลเวนเพื่อเลือกผู้สืบทอดบัลลังก์เหล็ก ในกระบวนการนี้เจ้าชายเมกอร์ Targaryen ลูกชายของเจ้าชาย Aerion ถูกปฏิเสธสิทธิ์ในการสืบทอด เพราะเหล่าขุนนางต่างเกรงกลัวว่าเจ้าชายเมกอร์ Targaryen อาจได้รับความโหดร้ายและความบ้าคลั่งมาจากบิดา ตลอดช่วงชีวิตของเขาเจ้าชาย Aerion เป็นที่เกรงกลัวต่อบุคคลทั่วไป เขาถูกจดจำในฐานะเจ้าชายผู้บ้าคลั่งของสายเลือด Targaryen เขาทำสิ่งต่างๆมากมายที่ไม่สมเหตุสมผล และกระทำหลายสิ่งหลายอย่างตามใจของตนเอง นั่นจึงทำให้เขาเป็นหนึ่งในบุคคลของตระกูล Targaryen ที่ถูกจัดไว้ในฝั่งของความบ้าคลั่งในสายเลือด Targaryen เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนกับเรื่องราวของเจ้าชาย Aerion เพลิงผลาญ เพื่อนๆผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรกับเจ้าชายสายเลือดมังกรคนนี้ ก็สามารถแสดงความคิดเห็นมาพูดคุยกันได้นะครับสำหรับ History of Ice and Fire ตอนต่อไปจะเป็นเรื่องอะไร ผมฝากทุกคนติดตามด้วยนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ